แกนกลัวไหมแกนจับมันดีลูกจับมันสิ
ไม่ใช่ร้อนละครั้ง
น้องจับมันสิ
ข้างข้างข้างฝา
หายได้เว้ยแม่งข้ามกัดได้เว้ย
ซึ่งนอก นั่น
ย่านอู้ย่าน
ใช้ของออร์แกนตัวไหนสี่เบิ้ง ของแกนตัวไหน
อืม
อุ่น
ใช้ นี่บ่แม่น
อุ้ยนั่นแกนมันย่างแกนมันย่างแกนมันย่าง
นี่นี่
มันไปใส่แล้วลูก
นี่
ของแก้มมันนี่ตัวนี้บ่
เบิ้งเบิ้งที่หลังเขาจำได้
ไอ้ยางมาใส่แล้วอุ้ยมันไต่ลงมาแล้ว
ไปจำไหม
เฮ้ยมันไต่ลงมาแล้วลูกเอ้ย
นี่นี่นี่
เฮ็ดไอ้หนัง
เรา
อุ้ยนี่แกนแกนดูลูกมันมันไต่ลงมาแล้วลงลงอุ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
นั่น
อุ้ยด้าน ด้านบ่ลูก อย่ามา ย่านอย่ามาหาแม่มา
เย็น
อย่ามาหาแม่มาหาแม่
อู้
อุ้ย
ไม่ดีเก๋าน้ำ
ใช้ของบิ๊กแบตัวไหน
ใส่
ใช้เอาเอาแกนตัวไหน
นี่ลูก
ตัวนี้บ่ ตัวนี้น้อยเนี่ยบ่
แกนบอกให้พอออกมา พอออกมาให้แน่
เวลาผม
พอเอาตัวนั้นมาให้น้องหน่อย
เขียนลูก อ่า
เอ้ยยาอย่าใส่ลูกยาลูกย่าน
นี่ของออร์แกนใช่ไหม
จะเจอก่อน
นี่เอาใส่นู่นเลย โอ้ โอ้ยมีเยอะจังเลย มีกี่ตัวน้องนับสิ
นั่น มาแล้ว
ใช้ของบิ๊กไบตัวไหนของบิ๊กไบ
นี่
ใช้ของออร์แกนตัวไหนไปเนี่ย
ไหนของแกนชี้ดิ ใส่ของน้องลูก
โกบี
ของแกนตัวไหน
ตามไป
นี่
โกบี
ของพี่
ใช้ของบีมบีมบีมตัวไหนของบีม
นี่ไงนี่ไงนี่ลูกเออนี่
มันมีสามตัว
นี่ไง นี่ไงนี่ของตัวแกนแกนตัวเล็ก
เขานี่ก็เล็กนะก็รุ่น ภาพภาษา ตัวน้ำภาพภาษา